สวัสดีจากประเทศสวิตเซอร์แลนด์ค่ะ วันนี้เอาบรรยากาศนั่งรถไฟมาฝากนะคะ นั่งมาจากเมืองครัวจะขึ้นไปเมืองอโรซานะคะ ช่วงนี้คือช่วง autumn นะคะ autumn เป็นฤดูกาลระหว่าง summer และ winter ค่ะ ช่วงนี้นะคะใบไม้ของต้นไม้บางชนิดก็จะเริ่มเปลี่ยนสีนะคะ บางต้นเปลี่ยนเป็นสีแดง สีเหลือง สีส้มนะคะ พอเห็นแล้วมีความหลากหลายสีแล้วก็มีความสวยงามมากเลยค่ะ หลังจากนั้นใบไม้ก็จะเริ่มร่วงนะคะเริ่มสู่หน้าหนาวค่ะ บรรยากาศก็ค่อยๆ ลดลงนะคะ วันก็จะเริ่มสั้นลงกว่าเดิม ซึ่งแตกต่างในช่วงซัมเมอร์มากๆค่ะ พออากาศเปลี่ยนนะคะ เครือก็เป็นหวัดเลยทันทีนะคะ วันนี้เสียงอาจจะแปลกๆนะคะทุกคนสวิตเซอร์แลนด์เป็นเมืองในฝันของใครบ้างคะคอมเมนต์มาหน่อยค่ะ บางคนก็บอกว่าสวรรค์บนดิน บางคนก็บอกว่าสวยเหมือนไม่มีอยู่จริงนะคะ เอาจริงๆนะคะ เครือเห็นด้วยค่ะ คือสวยมากๆนะคะ ของจริง นี่คือธรรมชาติฮิวใจที่แท้ true นะคะรถไฟที่เครือนั่งจะมีแค่รางเดียวนะคะ รถไฟจะสวนกันอีกขบวนหนึ่งต้องรอที่สถานีนะคะ รอเพื่อที่จะให้ขบวนที่ลงมาค่ะ ได้ไปก่อนจากนั้นขบวนที่เครือนั่งก็จะได้ขับไปที่อโรซาได้นะคะ